จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณและเพื่อนๆตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองกลายร่างเป็นอูตะโซโลและลูฟี่จากเรื่องวันพีซมิหนำซ้ำยังต้องออกตามหาสมบัติตามจดหมายของแชงคูดอีกต่างหากแต่ว่าเส้นทางในการออกตามล่าหาสมบัติเนี่ยมีอุปสรรคเยอะมากๆเลยมีทั้งกอบลินและสัตว์ประหลาดออกที่คอยเฝ้าขุมสมบัติอยู่ตรงปากปล่องภูเขาไฟซึ่งภารกิจในครั้งนี้อูตะและโซโลและลูฟี่จะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่าต้องไปติดตามชมกันในคลิปนะคะแต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้ผีเปรตหัวคิตตี้จะไปหาทุกคนที่บ้านภายในเวลาห้า สี่ สาม สอง ทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วผีเปรตหัวคิตตี้ตายแล้วนอกจากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนงั้นก็ไปดูคลิปให้สนุกกันดีกว่ายาฮู
เฮ้ยพี่เบย์มาดิมาดิไอ้กากไอ้กากมาดิมาดิเฮ้ยพี่มาดิพี่มาดิ
เอ้ยก็มาดิก็มาดิน้องโอ้โหอะไรวะน้องเอ้ยน้องน้อง
เออ
เฮ้ยน้องก็ไปเป่าให้พี่สู้หน่อย
เฮ้ย
อะ
ให้พี่สู้หน่อยน้องใจเย็นน้อง
ทำอะไรกันน่ะทำอะไรกันน่ะ
เอา
เอาพี่พี่พี่ไม่เห็นเหรอพี่พี่ดูสิอ้าวโชว์โชว์อย่านะอย่าอย่าอย่า
เล่นเล่นเกมอยู่พี่
โอ้โอ้อะไรอ่ะโอ้
หันหลังให้ศัตรูนะน้องมาดิมาดิ
เฮ้ยมาดิมาดิ
โอ้อย่างกากเลยอ่ะ
มาดิมาดิโอ้
เออพี่เบย์พี่อย่างกากเลยอะ
โอ้โอ้ยเอ้ยพี่ใช้ตัวลูฟี่เลยนะเฮ้ยเฮ้ยเอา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 
อุ้ย เอ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยขอเล่นหน่อยอ่ะเอาเอาเอานี่ไปเบเดี๋ยวพี่ขอเล่นหน่อย
มามามา
เอาเอากินแทนก็ได้
มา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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยไมเนอร์อุ้ยไมเนอร์
พี่กากเกินพี่กากเกินนี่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 
อุ้ยโอ้โหอะไรอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกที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 
ฮ่าฮ่า มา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 ผมไม่ยอมพี่หรอกผมพูดแค่นี้แหละ
เฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบ อู้นี่มัน skill อะไรทำไมมันแรงจังวะ
One hour later.
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้นี่ตัวอะไรอ่ะที่ที่ไมเนอร์ใช้ใช้ตัวอะไรอ่ะ
มาพี่มามา โอ๊ยพี่กากว่ะ เป็น ไม่บอกดีกว่าเป็นชื่อตัวละครลับ
โอ้ไม่เล่นละเกมกากเกินไม่อยากเล่นแล้วอะไรก็ไม่รู้แพ้ตลอดเลยสองตาแล้วเนี่ย
โอ้แพ้แล้วพานเองอ่ะพี่อ่ะ
โอ้
โอ้ไม่เล่นแล้วไม่อยากเล่นแล้ว
พี่หวานกระชอกมากเลยพี่
แหมเบก็แพ้เหมือนกันนั่นแหละ
พี่หวานกระชอกมากครับผมไม่ผมยังไม่แพ้พี่แค่มาพี่แค่มาเบียดผมเฉยๆเมื่อกี้ที่จริง
เออ
โอ้
ผมจะใช้หมัดยางยืดโกมุโกมุโน
อยากเล่นแล้ว
เอ้า
เอ้ยแต่เอาตอนนี้ตีสองแล้วนี่โหนี่เราอยู่ดึกขนาดนี้เลยเนี่ย
อ้าว ไหนผมไปดูแป๊บ
อ้าว
โห
โอ้
ไหนดูสิ
พี่เบย์
ไหนตีสองตรงไหนเนี่ยฟุตแพนด้ายังวิ่งให้ว่อนเลยเนี่ยอ๋อไม่มี
โอ้โอ้โห เอิ่มดู
ไม่มีพี่
ดู
ไม่มีใครเลย
ดวงจันทร์นั่นสิ
ไปนึงขอไปดูข้างบ้านก่อนเนี่ยเห็นไหมข้างบ้านเขาก็
โอ้ข้างบ้านเขาน่าจะนอนกันหมดแล้วมั้งน่ะ
เอ้ยเห็นไหมข้างบ้านก็ยังเปิดไฟเลยแป๊บนึงขอส่องหน่อยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่ดูดีกว่าอุ๊ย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 
เขานอนหมดแล้วแหละเบ
โอเคเราไปนอนกันดีกว่าพี่
ไม่เขาซ้อม
เอิ่ม
<chuckles>
วงดนตรีเขาซ้อมวงดนตรีกันอยู่
โอเคงั้นพี่ไปนอนแล้วงั้นเจอกันพรุ่งนี้ทุกคน
อ๋อ
เจอกันพี่
อ๋อโอเคโอเคพี่
โ
ผมไปหาอะไรกินต่อดีกว่า
ไอ้โช
อเคพี่นอนแล้วอืม โอ้ย โอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เออเฮ้ย นี่มันไม่ใช่บ้านนี่ แล้วนี่คือเกาะเหรอ แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย โอ้แย่แล้ว จะมีใครแถวนี้ไหมเนี่ย เออคุณคะ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ โอ้ยนี่ฉันตัวคนเดียวเหรอเนี่ย แล้วที่นี่คือที่ไหนเนี่ย โอ้ยเบต้ากับไมเนอร์อยู่ไหนเนี่ย อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยมีคนตรงนั้นด้วย ชื่อ ฮะ ลูฟี่กับโซโลเหรอ อุ๊ย สงสัยต้องเข้าไปถามละเฮ้ย เข้าไปถามดีกว่า เออ เออคุณลูฟี่ คุณโซโล ที่นี่คือที่ไหนอะแล้วเราอยู่ เราอยู่บนเกาะเหรอ
ฮึมที่จริงแล้วนะฉันไม่ใช่ลูฟี่หรอกนะ
แล้วฉันก็ไม่ใช่โซโลเหมือนกัน
เออ ทำไมเสียงคุ้นๆจังวะ เอิมแล้วพวกพวกคุณเป็นใครอะชื่อก็บอกอยู่ว่าลูฟี่กับโซโล
ผมเองผมเองเบต้าเนี่ย
เอ้าเปะฮะ
เออผมก็ไมเนอร์เนี่ยเฮ้ย
เอ้าทำไม
พี่ใช่พี่หวานปะ
เออเออ
เสียง
ใช่
ใช่ไหม
คุ้นๆอะ
ใช่
เออ
เออ
เออเราเราก็พูดเอาซะเหมือนเขาเป็นพี่หวานเลยเอ้ยใช่พี่หวานไหมเนี่ย
เอา ก็พี่ก็เป็นพี่หวานไงพวกเองทำไมจำพี่ไม่ได้อ่ะ
แต่ไม่คือตอนเนี้ยพี่ดูตัวเองก่อนคือพี่อ่ะเปลี่ยนไปอย่างเปลี่ยนไปเยอะนะยกเว้นผมอ่ะ
พี่ ทำไม พี่ทำไมวะ ไหนดูสิ
ผมสลับด้านพี่
เออเฮ้ย เดี๋ยวนี่มัน นี่มันใครวะเนี่ยทำไมมันคุ้นๆจังเหมือนเคยเห็นในในหนัง
ใช่ไหมเหมือนในอูตะอูตะไหมอูตะเนี่ย
อุ อูตะ
อู้จ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
พี่อุทานเหรอหรือว่าอะไร
ไม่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 ใช่อูตะแบบนั้น
อูตะจากวันพีซเฟมเลสหรอ ฟิล์มเลสอะไรสักอย่างอะใช่ปะ
อ่าใช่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 
แต่พวกเองรู้ตัวไหมเนี่ยว่าเป็นลูฟี่กับโซโล คือมันไม่มีความเค้าโครงเดิมเลยอะ
ใช่พี่ผมรู้ผมผมรู้เพราะว่าผมเนี่ยดูดิผมมีพลังของแบบผลยางยืดเนี่ยดูดิเ
เออเออ
หรอ
นี่ยผมมีความเร็วผมกระโดดอะไรเงี้ยดูดิ
เดี๋ยว
เออว่ะ
ชอบชอบ
ตกไปในน้ำก็พอพี่
เอ้ย
เอ้ย
โอ้นะโอ้เบเบเบขึ้นมา
เอาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้พี่ก็ลงน้ำไม่ได้เหมือนกัน โอ้ตายแล้วพี่จำได้ว่าอูตะลงน้ำไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ยแบบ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 แรงเลยแบบแบบแรงเลยแบบเรา
โอ้ เออว่ะพี่ พี่เพิ่งดูตรงสล็อตของพี่มันมีดาบกับเอ่อกล้องส่องทางไกลด้วยอ่ะมันมาได้ไงวะ
อะไรอะทำไมของผมมีไอ้นี่อะผมมีแค่เนี่ยมันมีหนังสืออะแบบจดหมายอะไรสักอย่างผมว่าพี่ควรอ่านนะเพราะพี่เป็นอุตะ
จดหมายอะไรวะ เอ่มเอ่มอูตะมันจำเป็นต้องอ่านจดหมายด้วยเหรอไหนดูซิ
อู้จ้ะ
ใช่
จดหมายจากแชงคูด แชงคูดนี่จำไม่ผิดคือพ่อของอูตะใช่ไหมเบ
พ่อพี่อะ
โอ้โอ้ไม่ไม่มือคือพ่อของตัวละครไม่ใช่พ่อพี่
ไม่นั่นแหละก็พ่อของพี่เพราะพี่พี่ตอนนี้พี่เป็นอุตะไงก็เป็นพ่อของพี่ไง
เออโอเคโอเคงั้นพี่ขออ่านก่อนแล้วกันพวกเองฟังนะเออลูกพ่ออูตะพ่อขอโทษนะที่ทิ้งเจ้าไว้แต่พ่อติดภารกิจจริงๆพ่อขอไหว้วานให้เจ้าออกตามหาขุมสมบัติแทนพ่อหน่อยนะถ้าเจ้าหาเจอก็เอาไปได้เลยโชคดีลูกพ่อเออฮะขุมสมบัติใช่มีแค่นี้เลย
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอ
เนี่ยเอาไปอ่านดูดิมีแค่นี้เลย
สี่จะ สี่จักรพรรดิมีธุระด้วยเหรอ
แต่เดี๋ยวนะคือคือทำไมต้องเป็นเราทำไมต้องให้เราไปหาสมบัติแทนด้วยเนี่ยพี่ควรจะไปขึ้นคอนเสิร์ตไปร้องเพลงไม่ใช่เหรอ
กด
จริงป่านนี้
เจ้าลาเทค
ไม่ใช
จริงป่านนี้
่
ป่านนี้ผมควรไปในไปนี่แล้วไปแบบไปกระทืบไคโดต่อแล้วเนี่ย
เออทำไมอ่ะทำไมเราต้องไปทำแต่ก็สงสัยคงต้องทำแหละเพราะว่าน่าจะเป็นทางเดียวที่เราจะได้กลับบ้านอ่ะ
ไปงั้นเราไปหากันดีกว่านี่พี่ผมมีเรืออยู่นี่
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยผมก็มีเรือเหมือนกัน
โซโลอย่าหลงทางเด้อ
แล้วเรือใหญ่ไม่มีเหรอเรือโจรสลัดอะไรเงี้ย
ไม่มีพี่มันจมไปแล้วอ่ะ
เอาเอาจบเลยงั้นอ่ะแล้วเราต้องไปเกาะไหนวะเนี่ย
ผม ไปทางนี้ดีกว่าผมว่านะ
โอเคโอเคห้ามตกน้ำเด็ดขาดพี่วางเรือไม่ได้ช่วยด้วย
A few minutes later.
ไป
ไปกัน
ไปเลยแล้วกัน
เอ้ยพี่นำดิผมเดี๋ยวผมลงทาง
ปึ๊บ โอเคโอเคพี่จากการสันนิษฐานของพี่นะพี่ว่าจะต้องไปทางตรงแน่ๆเลยเอ้ยนั่นไง
แป๊บนึงเดี๋ยวผมใช้นี่
เอ้ยนั่นไงผมเห็นเกาะแล้ว
ใช่ใช่
เอ้ยพี่หวานพี่หวานผมมีนี่ฮาคิสังเกตแป๊บนึง
หาคิดสังเกตเลยวะ
เฮ้ยนี่นี่ทางนี้ทางนี้ผมมีฮาคิสังเกตเฮ้ยเฮ้ยโซโลโซโลใจเย็นโซโลโซโลอย่าเบียด
ไม่คือพี่พี่เห็นเกาะแล้วน้องตอนนี้แล้วค่ะ
เฮ้ยโซโลทางนี้
ทางนี้
ทางนี้
ทางนี้โอ
เหมือนกั้นมันไปเกาะเดียวกัน
ย ทางนี้เราต้องไปให้ถูกทางสิ
ไม่ทันไรจะหลงซะแล้วเองเองเป็นเองเป็นโชว์นะอย่าทำตัวเป็นตัวแบบอย่าทำนิสัยเป็นตัวละครได้ไหม
เอออย่าเป็นอย่าเป็นโซโลเวอร์ชันนั้นดิ
นี่ไงพี่ผมลบชอช้างออกแล้วก็เติมโซโซ่เข้าไป
จริง
โอเคโอเคงั้นพี่จอดตรงนี้แล้วกันมันน่าจะดูปลอดภัยที่สุดละ
โธ่
มั้ง
ปึ๊บ เออโอเคงั้นพี่เก็บเรือก่อนเผื่อได้ใช้อีก
เกือบเกือบ
มาโอเคทุกคนไหนขอดูลาดราวหน่อยสิทำไมมันดูเงียบสงบจังวะเนี่ย
น่าจะไม่มีอะไรแหละ
มีอะไรหรือเปล่า
โอ เคขอดูกล้องส่อง
ฮาคิ เฮ้ยผมมีฮาผมมีฮาคิไปนึง
กล้องส่องพี่ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมันดูเงียบ
เดี๋ยวมันใช้ยังไงวะฮาคิ
พี่หวานรีบขึ้นมาแล้วพี่
สงบมากเลยอ่ะโอเคแป๊บนึงรอพี่ด้วยเออถึงพี่จะเป็นอูตะไม่ได้แปลว่าพี่จะมีปีกเหมือนอูตะซะหน่อยนะ
นี่นี่
บินมาเลย
พี่บินไม่ได้เว้ยอึบอึบเอ้ยแล้วพวกเองรู้ไหมอะว่าแบบมันเรื่องมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วทำไมเราถึงมาอยู่ในโลกใบนี้อ่ะ
ผมจำได้ว่าผมนอนแล้วเพิ่งกินชาบูกับไอโชเสร็จ
ใช่พี่ก็จำได้ว่าพี่นอนแล้วแล้วภาพก็ตัดแล้วเราก็มาอยู่บนนี้อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
อย่าบอกนะว่าเรามาอยู่ต่างโลกแล้วอะ
ไม่รู้ดิ
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวพี่มาดูทางนี้ดีกว่าว่ามีอะไรหรือเปล่า
เรา
เฮ้ย
อย่าบอกนะโลกเก่าเราตายแล้ว
หรือว่าโลกจะแตกตอนที่เรานอนอยู่
แล้วพระเจ้าก็ส่งเรามานี่
เออ
โอ้พี่ผมมีคำถามต่อไป
อะไรหรือ
ผมอยู่ที่ไหนวะ
พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
ไอสัตว์มึงหลงแล้วเหรอโซโลอยู่ไหนโซโล
โซโลอ้าวแล้วพวกเองอยู่ไหนเนี่ยพี่เห็นแต่ชื่ออะพวกเองอยู่ไหนกันเนี่ย
โซโลอยู่ไหน
ผมไม่เห็นอะไรเลย
One hour later.
เราเดินมานานแล้วเนี่ยทำไมมันถึงไกลขนาดนี้เนี่ยไอ้ขุมสมบัติมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ตรงนั้นมีภูเขาไฟ
อุ้ย
เฮ้ยไปหนึ่งไปหนึ่ง
อู้แต่มันอันตรายหรือเปล่าอะ
เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างตรงภูเขาไฟเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างฮาคิจับได้
อะไรอะพี่ยังไม่เห็นอะไรเลย พี่ยังไม่เห็นตัวอะไรเลย
โซโลได้เห็นไหมน่ะ
เฮ้ยพี่พี่พี่ตัวอะไรไม่รู้เต็มหมดเลย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ฮะอะไรอะไหนอุ้ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
หรือว่าจะเป็นชาวบ้านแถวนี้หรือเปล่าโอ้แต่ดูหน้าเขาไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เลยอะ
โอ
นี่คุณนี่เนี่ย
้ยนี่ใครใครตีโซโลใจเย็นอย่าตี
นี่ นี่นี่
เฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยพี่มันตีเราอะมันตีเรามาดิเกียร์เซต
ฮึบ ฮึบ ทำไมมันตายยากจังอะ โอ้กว่าจะตาย
เฮ้ยพี่ผมใช้เกียร์สองได้มาดิ
แล้วมันร้องแบบเอื้อเอื้ออย่างเงี้ย
อ่าอย่า
มาดิมาดิ
ดีนะที่มันมีน้อย
ไปไปไปเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าพี่
พี่ว่ามันมีตัวเนี้ยมันต้องเฝ้าตัวอะไรสักอย่างแน่ต้องเฝ้าอะไรสักอย่างแบบขุมสมบัติหรือเปล่า โอ้พี่เหนื่อยแล้วอะ
ชึบ ชึบชึบกระโดดอย่างสูงกระโดดอย่างสูง
ทำไมพี่ไม่มีปีกวะเฮ้ยตัวอะไรอะ
เอ้ยเอ้ยตัว
เฮ้ยตัว
เฮ้ย
อะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ทำไมตัวนี้มันตัวบอสหรือเปล่า
ชวิ ชวิชวิชวะอุ้ย
โอ้ โอ้
เฮ้ยกายฉอกมากเลยอ่ะเจอพวกเราไป
โอ้ ดีนะที่พลังเรามัน
พี่พี่เบย์อย่าชองแชงต่ะ
เอ้ยนี่
แข็งแรง
เอ้ยนี่นี่ยังมีอีกยังมีอีกนี่ตัวนี้พี่ขอตัวนี้พี่ขอตัวนี้พี่ขอ
มีเหรอ โอ้ยเอาเลยเดี๋ยวพี่ขอไปดูก่อนว่ามีอีกหรือเปล่า
โกมุโกมุโน นี่โกมุโกมุโนอ่ะ
โอ้ย
ดีนะที่มันไม่ได้อะไรมากเดี๋ยวดูซิน่าจะหมดแล้วมั้งแถวนี้ เฮ้ย
ไอ้นี่นี่นี่ยังมีในรูยังมีในรู
มันมี
โกมุโกมุโนนี่แน่
พี่เห็นกล่องด้วยตรง
เอ้ยตรงนั้นมีกล่องเลยพี่
ตรงตรงกลางอ่ะ ใช่ใช่แต่ว่าเหมือนเราจะต้องต่อบล็อกไปอ่ะพี่ไม่มีบล็อกเลยว่ะ
มันใช้หมัดยางยืดยังไงอะหมัดยางยืดไม่ยืดไม่ยืดมันไม่ยืด
เออเบเบลองดิ ต้องสงสัยจะต้องขุดบล็อกแถวนี้ไปหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่
แป๊บนึงลูฟี่มีลูฟี่มีความเร็วแป๊บนึงขอปุ๊บปุ๊บจึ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 ๊บแป๊บนึงจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
โอเค โอเคเบพี่ฝากด้วยฝากเอาบล็อกมาเผื่อด้วยนะ
มีวิธีลูฟี่มีวิธีลูฟี่ฉลาดลูฟี่คนนี้ฉลาด
Ten minutes later.
ไมเนอร์เองคิดว่าของข้างในมันจะเป็นอะไรวะ
ผมว่าอาจจะเป็นแบบ
ทอง
ทองทองมีตัง
หรอ
มีเพชรมีของตกแต่ง
พี่พี่คิดว่าอาจจะเป็นแบบพวกผลไม้ปีศาจที่มันโหดๆหรือเปล่า
เอออันนั้นก็อาจจะ
ผลอะไรอ่ะ
เร็วเบพี่อยากเอาแล้วพี่อยากเอาแล้วเบเร็วๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยแคปมาแคปมาอย่าเพิ่งตกแต่งพี่
มาแล้วมาแล้วลูฟี่ฉลาดลูฟี่ฉลาดลูฟี่แบบขยันมากมาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยวางเลยวางเลยพี่จะรอดู โอ้โหโอ้โห ก็คือนี่มันวิถี
<laughs>
Minecraft ไม่ใช่หรือพี่ก็นึกว่าเองจะแบบใช้พลังอะไรสักอย่างนี้ซะหน่อย
นี่แหละวิถีลูฟี่ ไม่มีอ่ะใช้ไม่เป็นใช้ได้แค่เกียร์สอง
เอาเลยเลยต่อไปเลย
งั้นพี่ก็ตอบไปเลยไป
มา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 พี่รอดูพี่รอดู เอาล่ะโอเคพี่จะเปิดถึงไหมเนี่ยฮึบ อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันมีแค่หนังสืออะ แต่ว่ามัน
อ่า
เอ้ยพี่
เขียนว่า
คือ
มันอาจจะบอกจดหมายอันต่อไป
สมบัตินะ เออว่าอาจจะเป็นแผนที่อันต่อไปเอานะทุกคน
ไม่ประเด็นประเด็นคือไปดูอะไรตรงนั้นอ่ะขึ้นมาสิ
โอเคพี่จะขึ้นยังไงดีเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ทางนี้อีก
เอื้อ เอื้อซอยข่อยแน่โอเคโอเค หวังว่าเปิดมาแล้วมันจะไม่เจอพวกสัตว์ประหลาดบุกขึ้นมาอีกนะมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เปิดเลยแล้วกันพร้อมไหม
พร้อมสาม
มาสามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ฮึบ ฮะตื่นได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์ประหลาดเฮ้ยไปไหนแล้วฮึบฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มัน
เออ
ที่บ้านไม่ใช่เหรอ เอ้า แล้วเกาะเมื่อกี้แล้วสัตว์ประหลาดล่ะอุ้ยต้องไปถามเบต้ากับไมเนอร์ละเบเบต้าไมเนอร์อยู่ไหนกันเออโอ้โหหลับเออตื่นก่อนเฮ้ยตื่นก่อนตื่นกันก่อนดิตื่นกันก่ น
เออ
ฮัลโหลตื่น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 
อะไรเนี่ยพี่
เอออาจจะเก็บโบอยู่เมโว
ตื่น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 เมื่อคืน
อืมอะไร
อะไรพี่หวาน
เมื่อคืนพี่ฝัน
อะไรเนี่ยพี่พี่อาละวาดอะไรเนี่ยผมกำลังจะหลับแล้ว
ไม่รู้คือคือพี่
จริง
พี่สู้กับสัตว์ประหลาดที่อยู่บนเกาะ ตัวสัตว์ประหลาดเขียวๆ
อืม บนเกาะ
ไม่คือพวกเองเอ้ยหรือว่าฝันวะพวกเองจำไม่ได้เหรอแบบว่าเราไปสู้กันที่สัตว์ประหลาดอะ
แป๊บหนึ่งนะ พี่ใช่พี่ฝันแบบนี้ปะคือผมเป็นลูฟี่ไอโจเป็นโซโลแล้วพี่เป็นอูตะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ้าว ฝันเดียวกันเหรอ
เอ้างั้นก็ฝันเรื่องเดียวกันเลยดิ
อ้าว อ่ะในฝันในฝันพี่พูดโกมุโกมุโนะไหม
อ้าวชิบหายแล้ว พูดพูดพูด
อ้าวแสดงว่าฝันเดียวกัน
พี่ชอบบ่นด้วยว่าปวดขี้อ่ะในในในนั้นอ่ะ
แล้วพี่ชอบพูดแล้วพี่ชอบพูดว่าซองแซงใช่ไหม
พี่บอกพี่ไปขี้ เออใช่ใช่อันนั้นอ่ะผมเห็นพี่พูดตลอดทั้งคลิปเลย
ไม่คือสรุปเราฝันเหรอไม่ใช่ความจริงเหรอ
เออเนาะ
ฝันแหละ ฝันไหมอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งตื่น
ไม่แล้ว
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ก็นอนอยู่ตรงเนี้ย
เออแต่พี่ก็ตื่นบนห้องเหมือนกันอะ
แล้วพี่ฝันบ้านไหนมันมันเชื่อมกันได้วะพี่
มีมันมีทฤษฎีมันมีทฤษฎีอยู่มันมีทฤษฎีอยู่แบบทฤษฎีชูสวิชฟอะไรเงี้ย
ใช่แต่มันแปลกนะเว้ย อ่ะฮะพี่ขออีกที
ชูชวชว
พี่ว่ามันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เออ
ใช่ผมว่ามันไม่เหมือนเดิม
ไม่ ไม่มันเป็นทฤษฎีแบบชูชวชวอะไรกันอ่ะ
พีทาโกรัสเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่ทฤษฎีพิชาคุณรัชไม่ใช่
เออไม่ไม่ไม่สรุปก็คือพี่ว่าเราน่าจะเล่นเกมเมื่อคืนหนักไปหน่อยแล้วก็เก็บไปฝันซะมากกว่า
ไอเกมนี้ปะเกมนี้ปะเปิดเปิดเนี่ยเนี่ย
ใช่
เปิดดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยต้องเป็นเพราะเกมนี้แน่เลยอ่ะเพราะเรา
เออใช่แน่เลย
เออใช่นี่ไงเนี่ยเหมือนพี่เลยเหมือนพี่เลยนี่ไงลูฟี่
เล่นถึงตีสองเลย ใช่ใช่แต่ว่าไม่มีอูตะว่ะแต่ว่าแต่ว่าพี่เป็นอูตะจริงๆนะพวกเองเห็นพี่เป็นอูตะใช่ปะ
เห็นผมยัง
เออ
เห็น
เห็นเลยผมยังเห็นไอโชว์มันมันมันยังถือสองดาบอยู่เลยแต่มันไม่คาบไว้อะ
เออเฮ้ยก็คือฝันจริงๆสินะเฮ้ยช่างเถอะช่างเถอะงั้นพี่ไม่เล่นเกมแล้วพี่ออกไปสูดอากาศข้างนอกดีกว่าเจอกัน
งั้นเราเล่น FiveM กันดีกว่าเนาะโชว์เนาะไปเปลี่ยนเกม
เออ ตามบายเลยน้องพี่ไปแล้ว
พี่ เครื่องนี้เล่นได้เหรอผมเกรงว่ามันจะระเบิดอะดิ
เออลองดู
เฮ้ย